วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูสุวรรณ นราศรี คุณครูสุวรรณ นราศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรของนายปั่น นราศรี และนางหนูแดง นราศรี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้สมรสกับนางอินตอง ภาสวัสดิ์ และมีบุตรธิดาชื่อเด็กหญิงกนกพิษ นราศรี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหวาย อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สังคมศึกษา ณ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สำเร็จการศึกษาระดับครุศาสตร์บัณฑิต สังคมศึกษา ณ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการเข้ารับราชการ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาเซ จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านโคกสะอาด จังหวัดยโสธร และวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ และครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนคำเตยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เข้ารับการอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพของครูอาจารย์ในชนบทเพื่ออบรมด้านไอทีที่ประเทศสิงคโปร์ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับรางวัลครูเกียรติยศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ครูสุวรรณ นราศรี ศรีแสงทอง ดุจแสงส่องปัญญามหาศาล การสอนศาสตร์วิทย์คอมจารึกนาม เป็นตำนานความรู้อยู่ตราตรึง ท่านอบรมบ่มจิตให้คิดแจ้ง เป็นแสงแห่งความหวังดั่งดวงหนึ่ง ครูสุวรรณสร้างคนยังตราตรึง เสริมศักดิ์ซึ่งความรู้อยู่ในใจ เพียรสอนศิษย์ทุกคนอย่างอดทน ให้เป็นคนเก่งกล้าและยิ่งใหญ่ ศิษย์รักท่านเคารพนบด้วยใจ ครูผู้ให้อบอุ่นเป็นบุญเอย